สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพึ่งตนมาอีกแล้วครับผมมื้อนี้มาวันที่ 11พี่น้อง เดือนตุลาคมพ.ศ. 63เนาะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งตลาดงัว ของจังหวัดสระแก้วครับตลาดนัดสารคามเนาะครับเนาะมาสำรวจราคางัวว่าราคางัวมื้อนี้สิราคาแพงเท่าใดพี่น้อง แต่ว่าก็ฝนก็เละพี่น้องฝนตกครับผม ฝนตกเละมากเลยครับผมนี่ ไปพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งงัวกันครับผม นี่ครับพี่น้องกำลังเข้ามาครับนี่งัวกำลังเข้ามาเด้อนี่ ตอนเช้าๆเนาะครับเนาะงัวกำลังเข้ามาหลายนี่ครับผม ก็มี FC เนาะพี่น้องเนาะFC เพิ่นก็สิมาหาซื้องัวครับผมเพิ่นก็เบิ่งตาม ช่อง YouTube เกษตรพึ่งตนเฮาแหละครับผม เดี๋ยวเบิ่งสำรวจราคางัวครับผมว่า ราคางัวราคาควายเบิ่งตลาดคร่าวๆก่อนพี่น้อง นี่ครับผม ครับ คนหลายพี่น้องแต่ว่ามันเละครับผม ไม่ได้เละหลายครับผม ฝนตกเนาะพายุเข้า <laughs> โอ้ยพายุเข้าเละเว้ย ไป เดี๋ยวพาไปหารอเบิ่งงัวเบิ่งควายกับเพิ่นก่อน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนะว่า ตัวนี้งาม อันนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องกำลังเบิ่งงัวอยู่เนาะ
ต่อรถ ยังครับงัวสาวครับ
เบิ่งบรรยากาศ
งัวสาวเบิ่งรถไงผมว่านั่นดอก เบิ่งรถเบิ่งรถ ต่อรถ ถึกใจอ่ะ ตัวนี้ที่15ครับแม่แดงนี่
เอา45เนาะ ตัวนี้40,000เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน FC มามื้อนี้ FC เพิ่น
มาเบิ่งให้นะเจ๊เนี่ยตัวนี้
FC เพิ่นมาจากซ่องครับ
งัวแดงเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งราคาเนาะครับเนาะเบิ่งราคาให้พี่น้องก่อนครับผม ตัวนี้40,000พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งราคาก่อน นี่ครับ
40,000แม่ลูก45
โอ้40,000ตัวบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง คือน่ะขาใหญ่สูงประมาณ140เนาะครับ สูงประมาณ140ได้พี่น้องตัวใหญ่ครับผม
อะไรงัวแดงแม่ลูก
หัวแดงแม่ลูกนี่45พี่น้อง ครับผมแม่ลูกนี่45ครับผมแม่ลูกครับลูกตัวแม่บ่ครับ
ครับครับคุณแม่ครับ
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่เบิ่งบรรยากาศ ตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องก่อน
ท้ายเลยว่ะ ลงมายัง
ครับ พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ครับผม40,000เนาะครับผมฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเลยครับผม
ฮะ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
ว่าไหนนะ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องทั้งช่องนะครับผม
โอ
เบอร์โทรนะครับผม
้ 085
085
430
430
3405
3405ด้วยพี่น้องเด้อนายห้อยยังครับนี่
ถาวรครับ
ถาวรเนาะ ครับผม
ได้แล้ว
นี่พี่น้อง ตัวนี้ อันนี้ว่าภูพี่น้องมีแต่ตัวงามครับผมนี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับผมถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆพี่น้องครับผม กล้วยก็มีครับผม บกกล้วย คุณบรรยากาศ
หักตัว80,000
ครับผม เดี๋ยวพี่น้องเขามาพาเบิ่งควายเด้อพี่น้องควายตัวใหญ่ๆครับผมนี่ นี่ครับตัวนี้ เพิ่นปล่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงเนาะหน้าแล้งเนาะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วก็ซื้อควายไปเลี้ยงตามทุ่งนาเนาะครับเนาะนี่หน้าแล้งครับผมนี่3ตัวอีตัวนี้เพิ่นปล่อย80,000พี่น้องครับผมนี่เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องปีใหม่ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาควายไปปล่อยทุ่งนาพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆครับผมนี่3ตัว80,000เด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังให้เบิ่งแต่ว่าทางมันเละพี่น้อง ทางมันเละทางมันเละจะแป๊บนึงผมไปถ่ายข้างหลังก่อนโอ้เละหลายพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง นี่ครับผม ควายผู้สิมีตัวนึงพี่น้องมีควายผู้ตัวนึงครับผม ควายผู้มีบ่ควายผู้ตัวนึงบ่
สองตัวตัวเมียตัวกลาง
ควายผู้2ตัวพี่น้องตัวแม่ตัวกลางนะครับ3ตัวนี่80,000พี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วก็ พอดีละปล่อยลงทุ่งนาผู้เดียวครับพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศขอเบอร์โทรให้พี่น้องได้ครับผม
089
089
983
983
1642
ฮะ
1642
1642เด้อพี่น้องเด้อซื้อในห้อยยังครับนี่
ในห้อยเท้า
ในห้อยพาเนาะครับเนาะบ้านอยู่ไสเนี่ย
กระบินเนี่ย
โอ้กบินบุรีเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณครับผมอย่าไปทั้งคืนก่อน อันนี้ของผู้ใดนี่เนาะนี่เนาะนี่ โอ้นี่ก็ถึงงามตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นยังเพิ่นอยู่ เดี๋ยวมารอไปพินก่อน ไปพี่น้องโอ้ตัวนี้งามดีเลยวะใหญ่ดีวะโอ้ยตัวงามเลยครับผม ครับผมมันเป็นบรรยากาศเนาะ ไปเจอในห้อยแล้วมา นี่พี่น้องอันนี้ก็ตัวใหญ่อีกครับผมนี่โอ้มันกำลังกินนมอยู่นี่เห็นบ่นี่ แม่ลูกครับนี่
แม่ลูกกินนมอยู่ตามอยู่เนี่ย
บ่ โอ้ เท่าใดครับบอกพี่น้องเนี่ยแสนกว่าบาทเนาะ บอกพี่น้องแสนกว่าบาทจะใส่พี่น้อง งัวยังบ่มันใหญ่บ่เนี่ย บ่หมู มันบ่สูง180พุ่นบ่เนี่ย เลือดร้อยเด้อพี่น้องเลือด180พุ่นล่ะผมท่าทางกันนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนตัวใหญ่ ตัวขาวเหรอครับเนี่ย ตัวขาว45พี่น้องแม่ลูกเนาะ ตัวขาว45แม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ประมาณเลือดร้อยวันนี้ เลือดร้อยพี่น้อง แสนกว่าบาทต่อรองแน่เนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมไปเบิ้งข้างหัวมันก่อน มันหัวบ่มันสิมันนอนหลับ <laughs> เบิ้งพี่น้องนี่เด้อนี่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  นี่ครับผม แสนกว่าบาทประมาณเลือดร้อยพี่น้องลูกกับลูกตัวแม่ครับผมเนี่ยโอ้ตัวบักยังใหญ่เลยวะโค้งนี่สุดยอดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องได้ครับผม เบอร์โทรยังครับผม
เอาเบอร์โทร
เบอร์โทรให้พี่น้องได้ครับ
ให้ไปรอบมือเลย
บ่มันถ้าแต่ละมือบ่คือกันนะครับผม
081
081
782
782
0412
0412เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่งัวตัวใหญ่ๆครับผมงัวประมาณเลือดร้อยครับผม นี่ครับมื้อนี้ตลาดนัดวันที่11ตุลา63เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะตัวนี้ล่ะเพิ่นปล่อยอยู่แสนกว่าบาทพี่น้องต่อรองได้เนาะครับเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องว่ามันพุ่นน่ะ โอ้ยบักแดงไงเนาะ พี่เจ้าของเพิ่นเป็นจังไหนบุเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง ลงมาได้ดอกพี่น้องเฮ้ยเพิ่นเละเอ็นบ่เจ้าเบิ่งพุ่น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 น่ะ เดี๋ยวสักหน่อยนึงก็เอาปลามาเลี้ยงตัวนี้มันดูเนี่ยพุ่นน่ะพุ่นเอาปลาเอากบมาเลี้ยงแล้วจังนี้เฮ็ดในเฮ็ดหน้าตัวนี้ <laughs> บรรยากาศเนาะ พายุมันเข้าพี่น้องผมมองตัวใหญ่ๆ เอาปูใหญ่ครับผม ครับ บรรยากาศ ในห้อยครับผม อันนี้ก็กำลังเข้ามาครับผมนี่กำลังเข้ามา ผม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ FC เนาะครับเนาะเบิ่งจากช่องเกษตรพึ่งตนนะครับผมมาหาซื้องัวนะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อไหนพี่นี่
ชื่อปีชาครับ
พี่ชาเนาะครับมาจากไสเนี่ย
มาจากปราจีนบุรีครับ
โอ้เกษตรพึ่งตนมาจากปากกีนหมดตัวครับผม FC เนาะ
ครับผมเป็นพี่เจ้าเลยติดตามมาตลอด
โอ้ FC ติดตาม
ครับผม
<laughs> ฝากเพลงไงเด้อเพลงผมน่ะ
ครับครับครับ
เพลงประกวดควายงามอยู่ในช่อง
อ่า
YouTube มาละนี่แต่งตัวดีเลยนี่ครับผม
ครับครับผม ครับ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 
หาซื้องัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมมาถึงว่าไปเลี้ยง
ครับผม อ๋อซื้องัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
ได้ยังมื้อนี้
ย่างเลยย่างเลย
ยังเลยเนาะครับเนาะอย่าเพิ่นหาดูครับเนาะอย่าเฮาไปเบิ่งไม้ถ้าได้ก็บอกผมเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ผม
ครับ ครับผม
ไป เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวอีกครับพี่น้องอีกในห้อยนึงเนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็ เอามา4ตัวครับผมซื้อในห้อยยังครับนี่
ทุกคนครับ
พี่พลเนาะครับเนาะ อันตัวขาวนี่ปล่อยให้พี่น้องจักบาทนี่ครับนี่
30,000ครับ
ตัวขาว30,000เด้อพี่น้องบ่แม่นท้องหรอบ่ครับนี่
ครับมาครับ
อ๋อทับมาจักเดือนแล้วครับนี่
4 เดือน
4 เดือนเนาะพี่น้องเนาะอีตัวทอง30,000อีตัวพุ่นล่ะครับผม
ทางไหนนั่น
เดี๋ยวเบิ่ง
รายละ20,000 กว่าบาทครับ
ข้างใน20,000กว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเละพี่น้องกะท้ายก็บ่ค่อยชัดดอกแต่ว่ามันก็เละครับผม ข้างในนี่20,000กว่าบาทครับผมเข้าใกล้บ่ได้เนาะนี่มันเละครับผม20,000กว่าบาทครับผม นี่ล่ะ ตัวบนนี่30,000ครับผมเอาบอกบทโทษพี่น้องได้ครับผม
081
081
176
176
3055
3055เนาะครับเนาะในห้อยยังครับนี่
รถครับ
ในห้อยพ้นมาใจใสครับผม
วัฒนาครับ
พัฒนานครนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม
ครับ
ไปจังไดอะไรแม่ใหญ่เนี่ยฮะไปจังไดเนี่ย ไปหาจับกบบ่เนี่ย ไปว่าแล้วว่าต้องเอาเข่งมาใส่ว่ามันนี่ป่ามันหลายน้ำมันท่วม <laughs> ป่ามันออกเต็มได้เห็นบ่นี่ ไปพี่น้องไปหาเบิ้งไปหาจับปลา <laughs> รถกำลังเข้าพี่น้องเอ้ยรถกำลังเข้า ครับผม หาเลาะเบิ้งก่อน งวมก็มีหลายดอกพี่น้องมันกำลังต่อรองกันอยู่ครับผมนี่ทางนี้ก็มีครับผม กำลังต่อรองกันอยู่ตั้งแต่เพิ่นขายอะไรเลยมันสิเทียบกันแล้วมั้ง นี่พี่น้องอันนี้ก็มีอีก3ตัวพี่น้องตัวใหญ่ๆครับผมนี่ตัวแม่ขาวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน4ตัวมันนั่นพี่น้องตัวใหญ่ๆครับนี่ อันตัวน้อยนี่เพิ่นปล่อยจักบาทนี่ครับผมนี่
เป็นแม่ลูกจ้ะ
โอ้ตัวแม่ลูกบ่
จ้ะ
โอ้ตัวแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องมึงก่อน โอ้ย มันเละพี่น้องเดี๋ยวมึงไม่ผมสิหาป่ามาปล่อยพี่น้อง นี่เบิ่ง นี่ครับผมนี่ อ๋อมันมีสองแม่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
มีสองแม่ ลูกมันตัวผู้เบิดเลยบ่คือตัวแม่
ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ๋อลูกมันตัวผู้ตัวนึงตัวแม่ตัวนึงนะพี่น้องเด้อโคมนี่เขาปล่อยจักบาทนี่ครับนี่
47จ้ะ
47,000เด้อพี่น้องเด้อต่อรองไหนเนาะครับเนาะ บ้านอยู่ไสครับนี่
อยู่ข้องหาดจ้ะ
อ๋ออยู่คลองหาดเนาะครับพี่น้องอยู่ทะเลคลองหาดพี่น้องทางเขตอรัญพุ่นล่ะพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่น47,000เนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งฟังผีกันก่อน มันเละ นี่ครับ47,000พี่น้องแม่ลูกเด้อครับเด้อลูกกับตัวผู้ตัวมึงตัวแม่ตัวนึงครับผม เอาฝากบทโทรให้พี่น้องได้ครับสิ
ค่ะ 098
098
481
481
7503
7503ในห้อยยังครับ
ซื้อไร่จ้ะ
ซื้อไรนะจับเด้อโทรมาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้ออยู่คลองหาดเด้อครับเด้อผู้ใดอยู่แถวคลองหาดก็ไปซื้อกับเพิ่นอยู่คลองหาดเนาะครับเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวไปตั้งไมค์ก่อนครับผม
จ้า
ไป <laughs> พี่น้องตัวใหญ่ๆครับ พี่น้องอันนี้ก็มีตัวใหญ่ๆครับผมนี่ครับผมมีประมาณ3ตัวครับผมอันนี้ในห้อยนี่มันก็มา3ตัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
ไอ้หอยแปะ
ในห้อยยังครับเนี่ย
ให้แปะ
ในห้อยแปะเนาะที่ตัวขาวๆเนี่ยมันโค้มจากบาทครับเนี่ย
31,000ครับ
31,000เด้อพี่น้องสูงเท่าใดประมาณ130เนาะ
ครับ
130ตัวแม่บ่ครับนี่
ตัวแม่
ตัวแม่ มันผสมได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้ว ถ้าผสมได้เลยแหละ
อ๋องัวสาวนะพี่น้องเนาะครับผมอีตัวแดงครับ
หัวแดงแม่ลูกครับ
โอ้ยตัวแดงแม่ลูกเนาะพี่น้อง ตัวแดงแม่ลูกประมาณเท่าใดครับเนี่ย
75,000
เกณฑ์ปัญหาได้อพี่น้องเด้อต่อรองไหนเนาะ
ครับต่อรองได้อยู่
ครับผม อันลูกมันเป็นตัวแม่เด้อปู่หัว
ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเฮาตัวอีกละ เฮาเห็นมักตัวอยู่ <laughs> น้อง
ไปถ่ายข้างหน้าพ่อ
อย่าไปทางหน้าพี่น้องมันเพราะว่านี่มันบ่ใครเห็นครับผม
ขึ้นไปถ่ายข้างบนน่ะเทิงน่ะ
ฮะ
ขึ้นไปถ่ายข้างบนมันเลยบ่
อย่ามันเละครับผมมันเละนะพี่น้องเด้อ กาดมันเละ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อันนี้ตัวแม่แล้วครับเนาะ ตัวแม่ใหญ่ครับผม ถ้าพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามมันเอาเด้อเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรให้ครับผม เอาเบอร์โทรยังพี่บอกพี่น้องเนี่ย
092
092
581
581
8523
8523เนาะครับผมฝาก โทรมาสอบถามมันเลยนะครับเด้อพี่น้องต่อรองหน่อยเนาะครับเนาะขอบคุณครับผม
ครับ
นี่พี่น้องก็มาเบิ่งโคมนี่ครับผมพี่เพิ่นอยู่เล่าอ้อยครับผมFC ประจำครับผมมาตลอดครับเจอตลอดครับผมนี่ในหอยยิงเนาะครับเนาะ เดี๋ยว สอบถามพี่ก่อนได้มาจากตัวพี่มาเนี่ย
มื้อนี้ได้มาสามตัว
ได้มา3ตัวนะครับเนาะ
แม่สาว
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งราคาให้พี่น้องก่อนตัวนี้ปล่อยจากบาทนี่พี่
25
ตัวนี้25ได้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ตัวใหญ่29,500
ตัวใหญ่29,500พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ก่อนโอ้ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่คักละ
ตัวใหญ่คักพี่น้อง
แดง
โอ้ตัวใหญ่คัก29,500พี่น้องตัวใหญ่คักเลยครับผมเนี่ย ว่าตัวใหญ่คักมากเลยครับผมนี่
ข้างในก็
เดี๋ยว
25แม่สาวงาม
โอ้ข้างในก็25บ่
แม่สาว
ตัวนี้29บ่พี่ โอ้มันงามเดี๋ยววะตัวนี้วะ
29,500 เนื้อดีหนังดี
พี่น้อง29,500พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ
งัวกำลัง้ติดสัตว์
โอ้งัวกำลังเป็นสัตว์พี่น้อง โอ้ตัวนี้บ่แพงพี่น้องจับจองได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่แพงครับผมเนี่ย คอกพี่แกมาตรฐานครับผมมาจุใดก็เจอที่เรื่อยเพราะว่าเขตละอ้อยน่ะเพิ่นเลี้ยงแต่งัวครับผมแล้วก็ เป็นฟาร์มใหญ่พี่น้องครับผมเป็นฟาร์มใหญ่พี่เพิ่นเนาะ
จะเอาแม่ม่านใหญ่ก็ได้ แต่เอามาบ่ได้มื้อนี้มันโตใหญ่
โอ้เอาแม่มัน อ๋อแม่ท้องก็มีเอาพี่
โอ้ยท้องสิออกอยู่ก็มี
อ๋อพร้อมสิออกก็มี
ครับมีอยู่สองแม่
มีสองแม่
แม่ละ50,000กว่ากับ
บอกคุณพี่น้องมาเนี่ยครับผม
48,000สีขาวสีแดง
อ๋อ อ๋อ
แม่ลูกอ่อนกับสีแดงจึงครึ่งลูกออกมากับสีแดง
ครับผมได้ข่าวว่าของพี่อันสมพวกเตพวกCYพวกหยังไว้ตัวใหญ่เห็นบ่
แม่นครับ
น่าพี่น้องเพราะว่าพวกCYพวกหยังทั้งอีสานเขานิยมกันเนาะเขานิยมกันทั้งบ้านเฮาบ่ใครมีแต่ว่าถ้าผู้ใดมีแล้วบักตัวบักจังใหญ่งามเด้พี่น้องตัวงามเนาะตัวใหญ่เนาะ CY เนาะ
แม่น สิเอาแดงในบักขามใหม่ก็มีแต่ราคามันจะสูงแน่
นั่น ราคามันสูงพี่น้องครับผม
ตัวน้อยอยู่หั่นน่ะมีตัวผู้ขนาดนี้ล่ะแต่มันงาม
ไหนพี่ โอ้ตัวผู้โอ้ตัวผู้แต่ว่าเป็นลูกพวกCY เห็นบ่แต่เฮาขายราคาตัวน้อยเห็นบ่
จ้า
พี่น้องถ้าพี่น้องกันได้อยากได้พวกCYหยังเฮาซื้อตัวน้อยก็ได้พี่น้องไปเลี้ยงเอาเนาะเอาไปเลี้ยงเอามันก็ใหญ่เองเนาะพี่น้อง
ตัวน้อยก็เกือบ40,000น่ะเด้
ตัวก็ 4ผมก็เห็นซ้ำนั่นล่ะ
<laughs>
ผมมันในช่องเขา4น้อยก็40,000 ซ้ำนี่
ตัวน้อยเกือบ40,000 แล้ว
ซ้ำนี่ล่ะ
เขาไปให้ 30,000กว่าขายบ่ทันได้
40,000 ครับผมถ้าพี่น้องอยากได้พวกระบบพวกงัวงามเนาะครับเนาะไปหาพี่เพิ่นเด้อครับเด้อพวก CY พี่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องแหน่ครับผม
ค่ะ เอ้า ยายจำได้อยู่เนาะบาดนี้แต่มันจำแม่นคัก
เอาอีกละ <laughs> มันลงซุมือนะเขามองซุมือนะ
082
082
207
207
8038
8038เนาะ
จ้าแม่หยวก
แม่หยอกเนาะครับเนาะพี่น้องมีหยังกระทั่วมาหาเพิ่นนะครับเด้อฟาร์มเพิ่นใหญ่ครับผมอยู่เลาอ้อยนะครับเนาะก็ฝาก
ครับ ครับ
เป็นกำลังใจเพิ่นนะครับเด้อขอบคุณครับผม
ครับผม
จ้ะ เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผมนี่ บรรยากาศครับผมนี่อัน แม่ค้ามันก็ขายงัวแน่กับเพิ่นบอกว่าเจ้าสิไปหาปลามาเลี้ยงว่าซั่นเพิ่นบอกว่านะ <laughs> พายุมันเข้าว่าซั่นเพิ่นว่าสิไปหาปลามาเลี้ยงว่าอยู่หม้องนี้บ่อปลามันใหญ่ว่าซั่น <laughs>
ที่ไหนล่ะเอาเขามาปัก
นั่นผมบอกว่าสิปักเขาว่าซั่นเขาดอพี่น้องเอาเขาดอมาปลูกเด้อครับเด้อนี่ <laughs> เอาเขามาปักเอากามาปักนะพี่น้องเด้อ
กล้ามาปักเบี้ย
พุ่นบรรยากาศพี่น้อง ครับผม
ตกอีกแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ก็มาอีกครับผมพายุใหญ่เดี๋ยวเดินหน้าไปก่อนครับผม
ไปถอนกล้าแล้วมาบางดำหน้าแบบนี้
ครับผู้ใดไม่กล้าเหลือก็มาปลูกด้วยครับผม <laughs> ไปพี่น้องเดินหน้าไปก่อนนี่ ไปเดินหน้าไปก่อน ที่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่ครับบรรยากาศเนาะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเนาะมื้อนี้ลูกค้าก็หลายอยู่พี่น้องลูกค้าซื้องัวกับซื้อควายก็หลายอยู่ครับผมแต่ว่าเสียที่ฝนมันตกเนาะ ดินมันเละเนาะครับเนาะนี่ผมว่าลูกค้า ทั้งในห้อยยิงทั้งในห้อยซ้ายก็มาเนาะครับเนาะคุณ เขาก็มาหาซื้องัวกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม FC ผมก็เข้ามาเนาะครับเนาะ FC เพิ่นก็มาคือกันเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งจากช่อง YouTube เกษตรพึ่งตนแหละครับผมมาเพิ่นมาจากกบินเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาหาเบิ่งซื้องัวอยู่ ตลาดนัดสารคามจังหวัดสระแก้วพี่น้องผมเห็นบ่ บรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศ นี่ครับผม บรรยากาศกับซื้องัวนะครับเนาะ กาคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ กาคลิปหน้าจังเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม